โอเคนะครับกราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเกม7บาปอีกเช่นเคยนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะมาสอนการตีบอสนิฮอคนะครับ โดยละเอียดนะครับ ตั้งแต่ชั้น1ถึงชั้น3เลยนะครับ ก็ ไปดูนะครับ โดยตัวละครนะครับ เราจะเป็นทีมนางฟ้านะครับ ก็จะมีเป็นมาเอลนะครับ เป็นอลิซาเบธเขียวนะครับ เป็นมาร์กาเร็ตแดงนะครับ แล้วก็เป็น เฟรย่าแดงนะครับ ก็ ของสวมใส่นะครับ ก็จะเป็นมาเอลก็จะเป็นโจมตี critical นะครับ ของมาร์กาเร็ตแดงก็จะเป็นเลือดป้องกันนะครับ แล้วก็อลิซาเบธเขียวนะ เป็นตัวแท้งของเรานะครับ ก็จะเป็น เซตป้องกัน 6 ชิ้นนะครับ ก็ แล้วก็เฟรย่านะครับ เป็นตัว damage ตัวของเรานะครับ ก็จะเป็นโจมตี critical นะครับ พวกของสวมใส่ของตัวประสานก็ใส่ครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับอลิซาเบธนะครับ ต้องมี ทามิเอลแดงนะครับ ไม่งั้นจะไม่รอดนะครับ โอเคนะครับ เซตการ์ดนะครับ ผมก็จะใช้เป็นเซต บอสหมานะครับ ถ้าใครไม่มีเซตการ์ดบอสหมานะครับ เราสามารถใช้เซต การ์ดเผ่านางฟ้าได้นะครับ คือเซตนี้เนาะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพิ่ม stat 9% เนาะสำหรับ เผ่านางฟ้านะครับ โอเค เราไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับ ในชั้นแรกนะครับ ของเฟสที่หนึ่งชั้นเฟสที่1ของชั้นแรกนะครับมันก็ไม่มีอะไรเลยครับ เราก็แค่ ตีด้วยการ์ดที่มีทุกใบไปนะครับ ก็ ถ้าคนที่ตีไม่ตายก็พยายามเก็บการ์ดลบ debuff ไปนะครับ แล้วก็ พยายามดองการ์ดถอนตั้งท่าไว้ก่อนนะครับ ก็ แบบนี้แล้วกัน ผมใช้การ์ดถอน debuff เพราะอะไรรู้ไหม ผมจะเอาเพิ่มสติ ผมจะเอาเพิ่ม stat นะครับ เพิ่ม damage ที่จะสร้างขึ้นนะครับ 15% นะครับ สูงสุด 45% เนาะ เอฟเฟกต์ของมักกะเลตแดงนะครับ ก็ เราก็ใช้ไปก่อนนะครับ 1 ใบเนาะ ว่าไอ้ตรง ชั้นแรกเนี่ย ชั้นแรกเฟส2เนี่ย มันไม่ได้ใช้การ์ดนะครับ โอเค ชั้นแรกเฟส2ครับ พยายามใช้การ์ดถอนตั้งท่านะครับ ให้ครบกับจำนวนโล่มันเนาะ3โล่ก็3ใบเนาะ ก็ เนี่ยก็ตีด้วยการ์ดอะไรก็ได้ครับ หรือว่าเราจะ เลื่อนการ์ดก็ได้เนาะ โอเคนะครับ เราสามารถปิดบอสใน turn นี้ได้แล้วนะ แต่ว่า ผมต้องเราต้องทำการเลื่อนการ์ดก่อนนะครับ แล้วก็ เราก็ฮิวไปก่อนนะครับ แล้วก็จะปิดด้วยการ์ดมาเอลเนาะใบนี้เนาะ แล้วก็ มาร์กาเร็ตไปแถมอีกใบนึง
お手伝いします。
เป็นการเคลียร์การ์ดที่เราไม่ได้ใช้ใน turn ถัดไปเนาะ โอเคนะครับ phase ที่1ของชั้นที่3นะครับ เราต้องพยายามใช้การ์ดโจมตีเนาะใส่บอสนะครับ โดยต้องไม่ให้ บอสเนี่ยเลือดลดต่ำกว่า 30% นะครับ ที่ผมแนะนำเนาะก็ใช้แบบนี้เลยครับ ก็ มาเอลใบหนึ่ง มาร์กาเร็ตใบหนึ่งแล้วก็ มาร์กาเร็ตขั้น2ใบหนึ่งครับ โดยการ์ดขั้น1 1ใบเนี่ย เกรดบอสจะลดประมาณ 20% นะครับแล้วก็พวกการ์ดขั้น2ครับจะลดประมาณ 45% นะครับ โอเค แบบนี้
身の程知らず。
โอเค turn นี้นะครับ เราสามารถปิดได้นะครับ โอเค พอเริ่ม turn มาปุ๊บ เราก็จะฮิวไปเลยนะครับ แล้วก็ ulti ปิดไปเลยนะครับ จบแล้วครับชั้นแรกเนาะ โอเค ในชั้นที่2นะครับ เราก็จะพยายาม เก็บ stat นิดนึงนะครับ ก็ คล้ายๆกันเลยครับ ก็ใช้การ์ดพวกนี้ไปเนาะ แล้วก็เลื่อนการ์ดอลิซาเบธใบนึงนะครับ ที่เราเลื่อนการ์ดอลิซาเบธนะครับ เราจะเอาเพิ่มเกรดถ้าไม่ตายเนาะ จะได้ พอเราปิด ไอ้ phase หนึ่งเนี่ย เราใช้ท่าไม้ตายนะครับ แล้วเลือดเราจะเด้งขึ้นนะครับ เพื่อที่ไปตอน phase 2เนี่ย บอสจะได้ตีเป็นอลิซาเบธเขียวตัวเดิมเนาะ มันจะได้ไม่ตีเฟย่านะครับ ไอ้บอสตัวเนี้ยมันจะ ตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดใน turn แรกเท่านั้นนะครับ ก็ พยายามจำนิดนึงนะครับ โอเค มันน่าจะตายแล้วล่ะ แบบนี้แล้วกัน ผมกลัวมันไม่ตาย โอเค ตอนเฟส2นะครับ ก็คล้ายๆตอนเฟส2ของชั้นที่1เนาะ ก็ถอนตั้งท่าไปแล้วก็ตีเลยนะครับ เห็นไหม สังเกตดู จะตีตัวที่เปอร์เซ็นต์เลือดต่ำสุดนะครับ ก็ ให้ดีนะครับ <coughs> ทำให้เลือดทุกตัวเต็มก่อนเนาะ มันจะได้เป็น 100% แล้วก็ มันจะได้ตีตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะครับ ก็คืออลิซาเบธของเรานะครับ ผมฮิวไปเลยแล้วกัน ง่ายๆครับ ถ้ามีทีมนางฟ้านะ โอเค พวกชั้นนี้นะครับ เราก็ ต้องมีการ์ดล้าง debuff ประมาณ 2-3 ใบเนาะ โอเค ผมจะใช้เป็นการ์ด ของอลิซาเบธก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ ulti เฟย่าไปเลยเนาะ แล้วก็เฟย่ากัดอีกทีนะครับ ตรงชั้น2เฟส3เนี่ย เราต้องทำให้เลือดบอสนะครับ ต่ำกว่า 50% นะครับ 3 รอบเนาะ 3 turn เนาะ เพื่อทำให้เกจทรหดของบอสนะครับ มันลดนะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ แล้วก็ สังเกตดูนะครับ บอสนะครับ มันจะมี buff นะครับ ลด damage นะ 30% นะครับ ตอนนี้มันแปะไป2 buff แล้วก็ 60% แล้วนะครับ วิธีการถอน buff นะครับ ก็คือเราใช้การ์ดอลิซาเบธนะครับ แล้วก็เราก็จะ เก็บเกจ ulti ของเฟย่าเหมือนเดิมนะครับ ก็ ต่อเลยครับ โอเค เกือบตาย โอเคนะครับ เราไม่ตายนะครับ โอเค เราก็จะฮิวไปนะครับ ฮิวปุ๊บ ก็ โอเคครับ เรามาถึง ชั้น3เฟส1นะครับ ชั้น3เฟส1เนี่ย เราจะไม่รีบนะครับ เราจะพยายามเก็บ stat ของ ตัวละครกันนะครับ โดย ขั้นแรกนะครับ ผมจะเป็นเฟย่าปกติตีนะครับ แล้วก็จะเลื่อนการ์ดนะครับ เก็บเกจเนาะ ว่าไอ้บอสชั้นเนี้ยมันต้องใช้การ์ดตีถึง3ครั้งนะครับ ในการฆ่ามันนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะไปชั้น2ชั้น2บอสมันโหดที่สุดนะ เหมือนจะเป็นชั้นที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ชั้น2เนาะ ไม่ใช่เฟส2นะครับ เฟส2เป็นเฟสที่ยากที่สุดแล้วนะครับ ก็ ตรงนี้ผมก็จะฮิวไป ฮิวใหญ่แล้วก็ผมใช้เป็น ถอน debuff ไปนะครับ เพราะว่า ผมเนี่ยจะเอาไว้ ใช้ไม่ให้มันตอนเนี้ยเราจะเลี้ยงเลือดให้ทุกตัวมันเต็มก่อนนะครับ ก็ เราก็ใช้การ์ดตัวอื่นไปเลยนะครับ การ์ดตุ้มตีไปก่อนเนาะ โอเค ถือว่าดวงเรามานะ การ์ดขึ้นมา2ใบ แต่เราวนลูปเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้ buff ไปก่อน แล้วก็เลื่อนการ์ดเอาเกรดกันนะครับ สังเกตดูนะครับ turn นี้นะครับ การ์ดที่เราใช้ใบแรกนะครับ มันจะติดห้ามใช้นะครับ1 turn เนาะ ก็ระวังนิดนึงนะครับ โอเค บอสตั้งท่านะครับ หลังจากบอส ulti นะครับ มันจะตั้งท่าทุกครั้งนะครับ ก็ ผมก็เอาการ์ดถอนตั้งท่าเฟย่าตีไปเลยนะครับ ก็ ฮิวนะครับ ก็จะเป็น น่าจะโอเค น่าจะพอละ เอาเป็น วันนี้แล้วกัน เคลียร์การ์ดนะครับ เราจะออกจากชั้นหนึ่งได้นะครับ เราต้องรอการ์ดเฟย่าให้ stat มันครบนะครับ หมายถึงรอให้ ไอ้ buff ของเฟย่านะครับ stat มันครบนะครับ ก็5ใบเนาะ ตีเดี่ยว5ใบนะครับ ก็รอไปก่อนเนาะ โอเค buff ได้ การตีแบบนี้เป็นการ safe ที่สุดแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เราได้รีหลายรอบนะ โอเค นะครับ ตานี้เราต้องใช้ ulti นะครับ แล้วก็ เราต้องหาการ์ดถอนตั้งท่าไหม ไม่ต้อง โอเค ทุกคนเห็นว่าผมสามารถจบได้นะ ผมยังไม่จบนะ เพราะว่าผมจะให้มัน ตัวละครเนี่ยมันพร้อมที่สุดนะครับ ตีแบบนี้มันนานนิดนึงนะครับ ก็ต้องทนนะ เพื่อที่เราจะได้ผ่านด่านง่ายๆนิดนึง โอเคนะครับบอสตีนะครับ ถอนตั้งท่านะครับแล้วก็ เราจะไม่ใช้การ์ดตีเลยใช่ไหมโอเคไม่เป็นไรนะไปนี้
身の程知らず。
ถ้าเฟย่า4นะครับเดี๋ยวไปรอลุ้นชั้นบนเอาแล้วกันโอเค ตอนนี้นะครับเราปิดแล้วนะครับก็ ทุก skill นะครับกระหน่ำเข้าไปนะครับ โอเคนะครับไป โอเคนะครับถึง ชั้น3นะครับเฟส2เนาะ บอสนะครับมันจะตีตัวที่มีเลือดน้อยสุดนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะจะตีตัวที่มีเปอร์เซ็นต์เลือดน้อยที่สุดนะครับ ถ้าสมมติว่าทุกตัวของเราเลือดเต็มนะครับมันก็จะตีตัวที่มี HP น้อยที่สุดนะครับHP น้อยที่สุดที่นี้ของผมก็จะเป็นอลิซาเบธนะครับอลิซาเบธเขียวเนาะ โอเคนะครับก็ แล้วก็ข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะครับ ถ้าตัวไหนไม่ได้ตีนะครับมันจะติดสถานะมืดมิดนะครับเหมือน buff เอทอลซ่านะครับก็ ถ้าเป็นอลิซาเบธต้องตีทุกรอบนะครับก็พยายามดองการ์ดนิดนึงนะครับก็ พยายาม save การ์ดนิดนึง การถอนตั้งท่าเป็นการถอน fix damage นะครับมันจะคงอยู่ถ้าเราไม่ใช้ท่าถอนเนี่ยมันจะ damage จะอยู่ประมาณ 90,000 นิดๆนะครับผมลองมาละหลายรอบแล้ว ไม่มีอะไรเราก็ใช้ ulti ไปเลยก็ได้ ก็จะเป็น เป็นนี้แล้วกัน เอา วันนี้แล้วกันลด damage นะครับ
心配しないでください。
私に手を貸せ。
แม้ถ้าตัวไหนไม่ได้ตีนะครับ 2ตัวนี้ไม่ได้ตีเนาะ มันก็จะติดมืดมิดนะครับ ก็บอสมันจะตีแรงนะครับ โอเค เราไม่ถอนตั้งท่าบอสนะครับ เทิร์นต่อไปบอสมันจะแรงขึ้นนะครับ ผมก็จะถอนตั้งท่าแล้วผมจะฮิวไปเลยนะครับ แบบนี้แล้วกัน มาเอลติดไม่เป็นไรนะ ปล่อยมันติดไปนะครับ โอเคนะครับ ตานี้น่าจะรอดนะ ถ้าตาไหนบอสมันตีมาก่อน1ท่านะครับ แล้วก็อันติเนาะ ส่วนใหญ่จะรอดนะครับ ถ้าบอสมัน <laughs> อันติก่อนอะแล้วมันตีอะมันจะตีเรา2รอบแล้วเราจะโดนประมาณ600,000นะครับ ก็ หวังดวงนิดนึงนะ <laughs> สำหรับใครที่แบบ ดวงไม่ค่อยดีก็ลาก่อน โอเค อันนี้ก็จะเป็นผมจะตีเดี่ยวไปเลยนะครับ ก็ น่าจะเป็นแบบนี้เอา 1 2ผมฮิว เลื่อนการ์ดอีกอันหนึ่ง
私に手を貸せ。
แล้วก็ก่อนจะไปชั้น3นะ พยายามมีการ์ด ถอน debuff นะครับ ประมาณ2ใบนะครับ สักขั้นต่ำประมาณ2ใบนะครับ กำลังดีเนาะ1 2แบบนี้ โอเคนะครับ เทิร์นต่อไปบอสน่าจะตายละ ulti เฟรย่านะ พยายามเก็บเอาไว้นะครับ มันได้ใช้นะ โอเค อันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรก็ โอเคนะครับแล้วผม มันตีไป2ใช่ไหมก็ ถ้าให้ตายพอดีก็น่าจะตีอีก1เอาการนี้แล้วกัน น่าจะตายพอดี ถ้าเราถอนตั้งท่าในตอนที่บอสมันเหลือ 0% นะครับบอสจะตายไปเลยนะครับมันไม่เด้งเกาะแล้วนะ เห็นไหม โอเคนะครับเปิดมานะครับ ulti ไปเลย <laughs> ulti เฟรย่านะครับแล้วก็ จะฮิวแล้วกันแล้วก็เพิ่ม ulti ไปนะครับ ulti เฟรย่าฮิว แล้วก็ รวมการ์ด แบบนี้แล้วกัน เฟส3ไอ้ชั้น3เฟส3นะครับเปิดมาเราต้อง ulti เฟย่าไปก่อนนะครับ เพื่อให้เลือดบอสมันได้เยอะที่สุดเนาะมันบอสจะบางที่สุดในช่วงนี้นะครับก็ เรานะครับต้องตีให้เลือดบอสครับต่ำกว่า 25% นะครับเพื่อให้มันลดเกรด 25% นะครับ หรือว่าถ้าตีประมาณ 50% ก็ลดประมาณ 20% เนี่ยนะครับก็ มันต้องพึ่งนิดนึงอะดวงของเราอะ แต่ของผมนะครับของผม ulti เฟย่าเนาะมันตันเนาะ มันก็จะมาไกล มันก็จะได้ประมาณ2 turn 3 turn นะครับ เห็นไหม โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยว turn นี้ผมจะเคลียร์การ์ดเลยนะ โอเค ผมต้องเคลียร์การ์ด turn นี้แล้วนะครับก็ แล้วก็รวมการ์ดนะครับ แล้วก็เราจะไล่เคลียร์การ์ดไปเลย เราไม่ต้องเก็บถอนตั้งท่านะครับเรามี ulti มาเอลอยู่เนาะ ว่าเดี๋ยว เนี่ยหลังจาก turn นี้ไปอ่ะบอสมันจะ ulti ใส่เราแล้วมันจะตั้งท่านะครับ โอเคมันจะตีอีกรอบนะครับแล้วมันจะตั้งท่านะครับ โอเค เราต้องถอน debuff นะครับตานี้นะ <laughs> โอเคหลังจากถอนเสร็จนะครับผมจะ ulti มาเอลไปเลยเนาะ แล้วก็เอาเป็น ตีเดี่ยวเฟรย่าแล้วกันอ่ะนี่น่าจะตายละ
お手伝いします。
โอเค ถ้าใครมีมาเอล ulti สูงนะ ulti 6เนาะมันจะง่ายกว่านี้อีกนะ ก็คือมันจะ บอสอ่ะมันจะติด ไอเอฟเฟกต์ดวงอาทิตย์นะครับมันจะทำให้ damage ลดไปอีกนะครับ โอเค อ่ะตอนนี้เกจบอสหมดแล้วนะครับแล้วก็ buff มันเหลือ1นะครับมันจะบางที่สุดก็ตอนนี้เลยครับก็ ยัดทุก damage เข้าไปนะครับก็น่าจะจบเลยครับไอ้บอสตัวนี้เนาะ โอเค ง่ายๆครับง่ายๆเลยบอสตัวนี้ อ้าวไม่ drop เศษแดงให้ผมด้วย <laughs> โอเคนะครับ อ่ะ การสอนตีนะครับนิฮอคก็จบลงเท่านี้นะครับก็ถ้ามีอะไรสอบถามนะครับหรือว่าสงสัยเนาะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ผมสะดวกตอบให้นะครับก็จะตอบให้เลยนะครับก็ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย